เออเสียงหาวเสียงหาวมาก่อนเลยทีเดียวเชียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ อาหารเช้าของผมไข่ดาวไปก่อนแล้วกันอืม สวัสดีครับกับเกม Stardew Valley อี พี ที่สิบสองแล้วนะ วันนี้เรามาทำอะไรกันดีกับช่วงวันๆของผมก็อย่างนี้แหละ ก็ก็เงี้ยแหละ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีอะ เรามาทำอะไรกันดีอะ พี่ๆน้องๆคิดว่าผมจะมาทำอะไรกันดีวันนี้ ช่วยออกความคิดเห็นหน่อยสิ จะทำอะไรกันดีครับ เอ่อ คิดเอาเองสิ ก็นายคิดเอาเอง อืม มี quest ที่ต้องไปหาแครอทถ้ำอยู่พอดีอะเดี๋ยวเราไปหาแครอทถ้ำกันเนาะ โอเคเปล่า โอเคเปล่าครับ โอเคเนาะ เอ๊ะผมว่าแล้วทุกคนต้องโอเค พี่พี่ พี่กำลังคุยอยู่คนเดียว <laughs> เก็บเก็บเก็บ ถ้า ถ้าผักนี่โตหมดนี่ผมก็ไม่ปลูกแล้ว เพราะว่ามันจะสิ้นเดือนละ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าถ้ามี ถ้ามันยังเหลือก็น่าจะปลูกนะ เหลือเวลานะ แต่ถ้ามันไม่เหลือเวลาผมก็คงจะไม่ปลูกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นงานเทศกาล ขึ้นงานเทศกาลอะไร เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นงานเทศกาล งานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิอ่ะ ผมไปมาแล้วผมได้ที่หนึ่ง ผมบอกว่าการ การวางของผมนี่ ไอ้แครอทผมนี่มันได้ที่หนึ่งแน่นอน เดี๋ยวผมจะเสียบ เดี๋ยวผมจะสอดไปให้นะ เอาของประกวดก่อน ลุงคิดว่าปลาลุงจะสู้ผมได้อะ ฮะ ผมเอาแครอทลง เอาปลา เอาปลาลงด้วย นี่ โอ้ย เดี๋ยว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  ดูดูดูของผมดู นี่ เอา เอาไข่เก็บด้วยก่อน เอาที่แทน ที่หนึ่งชัวร์ที่หนึ่งชัวร์ การันตีที่หนึ่ง ประกาศแล้วประกาศแล้วลุง เอาเอากูต้องคุยก่อนนะ เก้าสิบเอ็ดคะแนน แล้วเก้าสิบเอ็ดคะแนนกูชนะไหมเอาชนะที่หนึ่ง เอามาเงินมาลง โอเค เรามา ทำอะไรกันดีตอนนี้ ก่อนอื่นปลูกผักกันก่อน ไอ้รดน้ำกันก่อน ปลูกก็ปลูกไปแล้ว โอ้แครอทไม่ใช่ แครอทอีกแล้ว ฟักทอง รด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  เอ้ย น้ำหมดอ่ะ อู้วันนี้อากาศดีไม่มีลม ไม่ต้องหนาวด้วย อืม เร็ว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 จะได้ไปเอาแครหาแครอทถ้ำสักที เอาไปให้มานี ผมว่าผมต้องทำที่รดน้ำอัตโนมัติแหละ แต่ไม่จำเป็นแล้วแหละ มัน มันจะหมดเดือนสามแล้วเดือนหน้าก็ปลูกอะไรไม่ได้แล้ว เดือนหน้าหิมะตกปลูกอะไรไม่ได้ โอเค โหยพรุ่งนี้ก็โตแล้ว จะได้ไม่ต้องปลูก ผมปลูกต้นข้าวนี้เพราะว่าผมไว้ทำกับข้าวนะ เพราะว่าผมต้องการไง เอาเป็นแปรไปแปรรูปเป็นแป้ง ใช่เปล่า ใช่ว่าใช่นะ ใช่เปล่าครับทุกคน โอเค ทำไมทุกคนเงียบอ่ะ ผมคุยอยู่คนเดียว ก็พี่นั่งคุยอยู่คนเดียวอยู่ตอนนี้จะให้ผมตอบไง ผมตอบไปพี่ได้ยินไหมล่ะนะ เออใช่เนาะ ผมว่านั่นแหละใช่ละ ผมว่าทุกคนตอบถูกแล้วว่าใช่ โหยเสร็จสักที เดี๋ยวเราดูก่อนว่าต้องส่งอะไรมั่งไหม ส่งส่งอะไรบ้างเปล่า ไม่นะ ไม่มีละ โอเค ไม่มีอะไรส่งก็ลงเหมืองกันเลย หวัดดียูกิ เอาน้ำให้ยังอ่ะ เราเอาน้ำให้นายยัง ไม่ทราบครับเจ้านาย โอ้ยอุ้ยอุ้ยดีไม่โดน นายไม่ต้องเห่าเลย เอาไก่ดำเราอยู่ไหนอะ นี่นี่นี่โตแล้วเหรอ อุ้ยโตไวยังวะ โต โตไวยังวะ เรียบร้อย เรียบร้อย เอาไข่ดำหน่อย เป็ด เป็ดเราเลี้ยงตัวเดียวพอเนอะ ตัวเดียวพอแล้ว แต่เขาไม่มีเพื่อนน่ะ เขาไม่มีเพื่อนด้วย ไก่ดำเราเลี้ยงสองตัวดีป่ะ เดี๋ยวเราเอาไข่ไปเก็บก่อน เอาไว้ทำไข่ดาว ไข่ดาว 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 เดี๋ยวเราทำไข่ดาวไปกินได้ด้วย ทำได้แค่ไข่เนาะ ซาชิมิไม่อยากทำ เอาไข่แทนแล้วกัน โห กินไข่ดาวให้อิ่มเลยทีเดียวเชียว ส่วนที่เหลือขายครับ ขาย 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 โอเค มุ่งหน้าหาแครอทถ้ำกัน เนี่ย โอเค ขอบคุณที่ใช้บริการ ไป เมือง มาเร็วทันใจ แครอทถ้ำ แครอทถ้ำมันขุดจากดินเนาะ ขุดจากดิน อุ้ย เราก็ไม่ได้ดูด้วยว่าผมต้องการอะไรมากที่สุดตอนนี้ แล้วดินมันอยู่ชั้นไหนเนี่ย เอ้ย นี่ไง นี่ไง ดิน ดิน มา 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 มาดิ ขุดใน ในเหมืองเจอง่ายกว่า นั่นไง โดเนทไปยังวะ เคยโดเนทยังวะเนี่ย ไม่รู้ โอเค แกเดินมาสิ นั่นแหละ แกเดินมาสิ ไม่มีดินเลยแถวนี้ อืม มัน มันจะมีชั้นไหนชั้นหนึ่งอะที่มันมีดินเยอะๆอะ ผม ผมจำไม่ได้ ก่อนอื่นนั้น บันไดกูอยู่ไหน บันไดกูอยู่ไหน เอ้ย จริงจัง จริงจัง ฮันแน่ ขอบคุณแต่ไม่อยากได้ เฮ้ย เดี๋ยวดิ มันไม่น่าจะขนาดนี้นะ เฮ้ย เหมืองนี้ อันนี้เก็บไว้ ทำอาหารได้ เมนูอาหารมีต้องใช้อยู่ นี่ไง ชั้นยี่สิบสามเหรอ ขูดกันมันเลยทีนี้ นั่นไงได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องหาเพิ่ม เพราะมันจะมี กับข้าวที่ต้อง ต้องใช้ เอ่อ ต้อง ทำไมขุดไม่ได้วะเนี่ย ต้องใช้แครอทดินอยู่เหมือนกัน ไอ้แครอทถ้ำ นี่ เริ่มหิวแล้ว แต่ผมแปลกใจอย่างนะ เกม Stardew Valley เนี่ย หรือ Delivery เนี่ย มันไม่มีห้องน้ำเหรอ ผมอยากได้ห้องน้ำมาก เอ้ยมันมีอ่ะ ไอ้ตรงออนเซ็นแต่มันก็เรียกห้องน้ำแหละ แต่แบบอยากได้ห้องน้ำในบ้านอ่ะ iPhone มันก็ลงมอดไม่ได้ด้วยดิ อยากแบบมีแบบมีขี้มีเยี่ยวบ้างบางทีแบบ มันจะสมจริงกว่านี้นะ อันนี้ผมปวดท้องมานานแล้วเนี่ยยังไม่ได้ขี้เลยเนี่ย เอาหาก่อน ขอบคุณแต่ไม่อยากได้ กินก่อน หิวข้าวแล้ว อืม โอ้แดกทั้งจานปวดฟัน กินอีกที อืม แดกทั้งจานปวดฟันต้องไปหาหมอแล้ว เอ้ยแดกกิน กินทั้งจานปวดฟัน โอ้โห พูดคำหยาบมากเลยผม ตบปากตัวเองก่อน โอ้ย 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 พูดคำหยาบไม่ดีครับ แต่มันก็ไม่ใช่คำหยาบหรอก แต่มันไม่สุภาพเฉยๆ เอา เอา นี่ถ้าผมพูดคำหยาบเนี่ย น้องๆก็เตือนเตือน น้องๆพี่ๆก็เตือนผมหน่อยนะว่า เฮ้ย คุณพูดคำหยาบแล้วตบปากตัวเองเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ได้มาอีกอันหนึ่งนะ อยาก โอ้ย ได้มาอีกอันหนึ่งแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการ ขูดให้หมดนี่เลย ขุดให้หมดนี่เลย Energy พอไหมเนี่ย เหมืองเหมืองนี่ไม่ได้ลงให้ครบถึงชั้นสุดท้ายสักทีเลย ไม่อยากให้รีบ เพราะอยากให้เกมนี้อยู่กับผมไปนานๆ รีบเล่นเดี๋ยวมันหมดก่อน หมดอะไรทับเฮ้ย หมดหมดอะไรทำแบบทำอะไรไปหมดแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหมผมก็เอ๊ะเล่นเกมนี้ไปนานๆดีกว่า ไม่ต้องไปรีบจบ เอ้ยฆ่าก่อน เห็นไม่ได้ นายอยู่เยอะ นายอยู่เยอะ นี่ <laughs> กลับบ้านงาน เฮ้ย วันอาทิตย์ เฮ้ย ไป ผมจะไปนั้นทันป่าวะ ไป เอ่อ ไปหาคนขายหมู เขาปิดกี่โมงอะ เก้าโมงเปล่า รีบไปเลย ก่อนปิด เฮ้ย เก้าโมงจะทันไหมเนี่ย เพราะคนขายหมูอาจจะเอานมเอาอะไรมาขายผมไง ผมจะได้เอาไปใส่ใน Community Center อะ ไปบริจาค ผม เพราะว่าผมยังไม่ทันเลี้ยงหมู เลี้ยงวัว เลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะ นะ แล้วก็กระต่าย ผมอยากได้พวกอุปกรณ์พวกนี้ สวัสดีแซม นายมาทำอะไรที่นี่ตอนคืนเนี่ย มันไม่ปลอดภัยนะ มาคนเดียววันหลังพาเพื่อนไปด้วยล่ะ มีกันทั้งสามคนน่ะ เอ้ยเอ้ยทันเปล่าทันเปล่าไม่ไม่ได้ต้องโชว์ อย่าเพิ่งปิดนะเออเออเออนายปิดแล้ว โอ้โอกาสหน้ามาใหม่กัน นายปิดแล้วเราเสียใจ โอเคกลับบ้านนอนเลยกันวันนี้จบแล้วเอ้ยแครอท เดี๋ยวผมเอาไปส่งไปส่งให้มานีวันหลังเองก็ได้ โอเคครับวันนี้ก็วันๆของผมก็เท่านี้แหละก็มีเท่านี้แหละเนาะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหรือ Subscribe ด้วยก็ได้นะ ถ้าอยากให้ทำคลิปนานๆนานขึ้นก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมจะได้มาทำ เพราะว่าผมตัดต่อในมือถือมันไม่สามารถตัดต่อคลิปได้นานได้ยาวอ่ะพูดว่าอย่างงี้มากกว่าผมก็อยากจะทำแบบสักสองวันนะแต่มัน ทำไม่ได้ ไม่ใช่ไม่อยากทำมันมันมันทำไม่ได้ ก่อนอื่นเก็บก่อน เก็บของเก็บของเก็บของ ไอ้แครอทนี่มันนี่ เก็บ โตปาสเห็ดเห็ดนี่ขายดีไหมขายดีไหมเห็ดเดี๋ยวเอากับข้าวไว้แช่ตู้เย็นแล้วค่อยกินพรุ่งนี้ พอดีอะ เอาของเก็บมา เตรียมพร้อมไว้สำหรับพรุ่งนี้ โอเคเรียบร้อย บ๊ายบายไก่น้อยราตรีสวัสดิ์ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับว่าผมจะมาทำอะไรดี หรืออยากให้ผมทำอะไรก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะมาทำอย่างแน่นอน เก็บไว้แล้วก็เอาไข่เก็บไว้ค่อยมากินพรุ่งนี้เช้า ฝันดีครับ See you. <gasps>